กราบสบายดีกราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel เด้อเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาเฮาคือเก่าพี่น้องเฮามาดำนาคือเก่าเนาะเฮายังบ่แล้วไร่แล้วนาพี่น้องเอ้ยทางอ่าคนอื่นหลายๆคนอาจสิแล้วแล้วแต่เฮายังบ่ทันได้แล้วเด้อเนาะพี่น้อง จั่งใดก็มาพบมาพ้อเฮาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ก็หากะ ดึงใส่น้ำมาดูดน้ำใส่ไร่นาสีดำเนาะพี่น้อง หาก็แล้วพี่น้องเอ้ยก็ มานั่งเซาเมื่อยก่อนพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปดกกาน้ำแม่อีกเนาะ น้องชายเพิ่นก็ยังไถนาอยู่เพราะว่า บ่มีคนไถนาเนาะพี่น้องตอนเช้าก็คือมีแต่น้องนี่แหละเพราะว่าทางพ่อเพิ่นก็ไปบ่ได้เนาะคือ คือสาวเวียว่าไปในคลิปมาก่อนแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อสาวเวียน่ะเพิ่นน่ะ ถูกจานไถพะเนียงไถบาดตีนเนาะ ก็ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย คือแต่ก่อนก็พอย่างได้แน่แต่เมื่อวานนี้เนาะก็สิอ่า ย่างบ่ได้ยามเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นลงมาดำนาช่วยทั้งสาวแววกับน้องเนาะแม่เพิ่นดอกก้าแล้วก็ มันค่ำพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้เพิ่นก็เลยอยากมาช่วยลูกให้แล้วหั้นนะแล้วไร่นาที่สิดำนั้น ไร่นานั่นก็บ่ใหญ่บ่น้อยปานใดพี่น้องได้รับอยู่สามสิบมัดเนาะ แต่ก็มืดฝนก็สิมาเมื่อวานนี้ก็ค่ำแน่เนาะห้าโมงแล้วพี่น้องห้าโมงแลงเนาะ เพิ่นก็เลยอยากให้ช่วยลูกให้มันแล้วไวแล้วก็ลูกก็ได้เมื่อเนาะเดี๋ยวฝนตกสิเมื่อบ่ได้เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยอาสาลงมาช่วยลูกเพราะว่าอีตนลูกเนาะก็เป็นพ่อแม่ก็ไปหลายๆคนอาจสิรู้เนาะ อีตนลูกดำนายามบ่แล้วมันสิค่ำทางเมื่อเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาดำช่วยดำช่วยแล้วตื่นมามื้อเช้านี้สะเวียวมานาว่าเพิ่นดำอ่าเพิ่นย่างบ่ได้พี่น้อง เนาะ เพราะว่า มันอาจสิถูกขี้ตมหรือว่าน้ำผุยเนาะพี่น้อง เพิ่นใส่เกิบอันนั้นเพิ่นใส่บ่ได้เพิ่นออกร้อนมันแฮ่งเจ็บเพิ่นน่ะก็เลยบ่ได้ใส่เกิบที่ยาวๆเพียงขานะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ใส่เนาะ ทางครอบครัวสาวแววก็ขาดคนเฮ็ดนาไปคนหนึ่งแล้วพี่น้อง <laughs> สองมื้อสามมื้อนี่แหละเนาะทางพ่อเพิ่นก็ เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็มีแต่น้องชายนี่แหละ กับสาวแววแล้วก็แม่เนาะ ก็เลยช้าไปแน่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดเฮาก็บ่มีไผเนาะ สาวแววก็เป็นไข้พี่น้องสองสามมื้อนี่มื้อวานนี้แฮ่งตื่มเนาะเพราะว่า ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกห่ำทางเมือคือสาวแววเว้าหั้นแหละเนาะ คือสาวแววว่าพอเพิ่นมาช่วยย้านฝนตกห่ำปานแฮ่งตกห่ำพี่น้องเอ้ย ไปก็เมื่อบ่ฮอดเรือนซ้ำหาก็ฮอดครึ่งทางฝนห่ำก่อนพี่น้อง ฝนห่ำแล้วก็เป็นไข้ตื่มพี่น้องเอ้ยตื่นมามื้อเช้าก็ปวดกระตุนกระโตเป็นไข้พี่น้องร้อนเบิดกระตุนกระโตเฮา ก็พักผ่อนบ่ได้ดอกพี่น้อง พักบ่ได้เนาะเฮายังบ่แล้วนะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็ไผสิเฮ็ดพี่น้องก็มีแต่พ่อกับแม่เพิ่นก็กับน้องเพิ่นก็บ่ได้เนาะเพราะว่าพ่อก็เฮ็ดบ่ได้แล้วหั้นนะ เฮาก็ต้องฝืนมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮาเมื่อยส่ำใดเฮาก็ต้องอดต้องสู้เอาเนาะ เพราะว่าครอบครัวเฮามันก็บ่มีไผอีกอย่างเฮาก็เป็นลูกกกเนาะพี่น้อง เป็นลูกกก เป็นลูกกกถ้าเฮาบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮาเป็นอ่าเสาหลัก ของครอบครัวผู้หนึ่งอีกเนาะ เข้ามาแล้วก็เมื่อยจิตเมื่อยใจพี่น้องเอ้ย จั่งใดชีวิตคนเฮามันบ่คือกันเนาะต้นทุนไผมันพี่น้อง คือสาวแววก็ ช่วยพ่อแม่ได้ แต่ส่ำช่วยนี่แหละ เว้ามาแล้วก็น้ำตาสิไหลนะพี่น้อง ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยเฮาเป็นเสาหลักของครอบครัวเมื่อยหลายๆอย่างหลายๆเรื่องเมื่อยทั้งความ ในใจเนาะพี่น้องทั้งกายเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซิเฮาก็เมื่อยเนาะแล้วก็มาคิดเรื่องราวต่างๆคือ คิดว่าอายุเฮาส่ำนี้ เฮายัง เฮ็ดหยังบ่ได้คือ เฮ็ดให้พ่อแม่สบายบ่ได้เนาะพี่น้องหรือว่าสบายดีกว่านี้หั้นนะ สบายดีขึ้นกว่านี้เพราะว่า หาเงินอยู่เมืองไทยไปเมืองไทยเนาะไปฝั่งไทยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็ได้อ่ามาเฮ็ดนานี่ก็สร้าง YouTube ก็ยังบ่ทันได้เงินพี่น้องหลายๆคนน่ะคิดว่าสาวแววได้เงินเดือนเนาะ ยังบ่ได้จักกีบจักบาทเลยพี่น้องยังบ่ทันได้เลยเนาะ จั่งใดซะ ก็อยู่ต่อไปแหละพี่น้องเฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่เนาะ พอเบาแรงพ่อแม่ได้ คืออ่าทางครอบครัวสาวแววนี่ก็หาเงินหลักๆคันว่าได้เงินก็อยากอ่า เฮ็ดเรือนอยากสร้างเรือนให้มันสำเร็จพี่น้องคือทางเรือนสาวแววนี่ยังบ่สำเร็จ อยู่กับครอบครัวอ่า อยู่กับครอบครัวเรือนอันหลังเดียวนั่นก็ยังเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดมาสิบกว่าปีแล้วยังบ่ทันสำเร็จเลยเนาะ ก็เฮาบ่มีเงินพี่น้องเอ้ยสู้ไปก็พอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินได้เงินมาก็สิสร้างเรือนแปลงเรือนก็บ่ได้เนาะมันต้องใช้เงินหลายพี่น้อง สาวแววน่ะเฮ็ดเรือนอยู่กับพ่อกับแม่ก็ยังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วเลย บางคนชีวิตส่ำมาสาวแววหรือว่าอายุส่ำสาวแววนี่ไปสร้างเรือนเป็นของตัวเองแล้วเนาะ แต่สาวแววน่ะบ่ได้อยากสร้างเรือนให้ตัวเองแต่คืออยากสร้างเรือน ให้พ่อแม่และก็ครอบครัวเราอยู่นำกันให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ทางเรายังบ่แล้วเลยเนาะ จั่งใดพี่น้องคนเฮามันเกิดมาบ่คือกันคือเว้าเลยเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องสาวแววก็สิได้ไปอ่าซอยเวียกกับทั้งแม่เพิ่นทั้งน้องเพิ่นเนาะหรือว่าไปดกกาก่อนพี่น้องเอ้ย กะเฮาย้านบ่พอไร่นาพี่น้องไร่นานี่ก็มีอยู่ประมาณ แปดสิบพุ่นแหละพี่น้องหกสิบแปดสิบแปดสิบปลายมัดพี่น้องเอ้ย ไร่ใหญ่เติบเนาะเฮาก็สูบน้ำคุมื้อพี่น้องฝนบ่ตกถ้าว่าตกก็ตกบ่แรงพี่น้องเอ้ย บางบ่อนทางฝั่งไทยเพิ่นว่าทางฝนบ้านเพิ่นน่ะตกคุมื้อว่า ก็ดีใจแหล้วเนาะพี่น้องค่ะคือเป็นทางเฮาผู้เฮ็ดนาเนาะ แต่ว่าทางผู้ใดบ่เฮ็ดนาก็บ่บ่ดีใจพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปไสมาไสยากลำบากเนาะมันฝนตกพี่น้อง ทางเฮาผู้เฮ็ดนาผัดท่าฝนฟ้า บ่มาจักเทื่อ <laughs> โดยพี่น้องซั่นสาวแววสิขอตัวไปเฮ็ดเวียกดำไร่ดำนาดกกาก่อนเด้อเนาะจั่งใดก็ ไปรับชมนำกันพี่น้อง เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ยังไถนาบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ก็มาสวยแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่า ถ้าลำบ่าวเพิ่นเอารถไปซื้อน้ำมันยืมรถไปก็เลยท่าเอารถนำเพิ่นเนาะพี่น้องก็เลยมาสวย น้ำเราก็ได้ดูดเอาจากไร่ใหญ่ไร่หนึ่งเนาะพี่น้อง หากระดูดมา ยังบ่เต็มไร่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาก็ลำบากพี่น้องเอ้ยถ้าฝนฟ้าตกมาให้ก็บ่ได้เนาะ ดูดน้ำใส่ทุกไร่พี่น้องเอ้ยก็เสียเวลาแหน่ ไร่นาเราก็ยัง หลายไร่อยู่ยังดำบ่แล้วพี่น้อง ดำบ่แล้วอีกอย่างมันแฮ่งช้าเนาะพี่น้องคนเราก็เฮ็ดเวียกก็บ่ส่ำกันคือเก่าแล้ว ทั้งพ่อก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าทั้งอ่าพ่อเพิ่นนี่ก็แม่นเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ ได้แต่พอช่วยเวียกเมียหรือว่าเวียกลูก ในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้ท่าพี่น้องเอ้ย ในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้ท่านึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เนาะเพิ่นก็ได้แต่ส่ำนี้เพิ่นย่างบ่ค่อยได้พี่น้องเอ้ย ทางสาวแววเห็นพ่อก็อีตนหลายพี่น้อง อีตนหลายพี่น้องเอ้ยนี่ก็กล้าเฮาก็ดกยากมีหญ้าอีกไร่นี้พี่น้อง ให้เฮาไปดกไร่นำพู้นแหละเนาะ ดูดน้ำจากไร่ใหญ่ไร่นั่นมาพี่น้องเอ้ย ไร่ใหญ่นั่นก็ พอได้ดูดใส่หมู่ หลายๆไร่อยู่ จักยามใดสิแล้วพี่น้อง นานี่ก็เนาะโดนเติบ เฮาก็เฮ็ด ส่ำเฮาเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย เพื่อแรงเฮาเฮาบ่มีเงินจ้างคือเพิ่นเนาะเขาจ้างก็วันสามร้อยเฮาก็บ่มีเนาะพี่น้องเงินลำพังสิซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อ ยังสิบ่มีแล้ว ดำนาก็บ่รู้ว่ามื้อใดสิแล้วเนาะพี่น้องอีกประมาณทิศทิศปลายพู้นแหละ ถ้าว่าเฮ็ดพร้อมหน้าพร้อมตากันก็คือสิว่าใกล้สิแล้วง่ายอยู่เนาะ แต่นี่ผัดอ่าก็เฮ็ดบ่พร้อมกันหนึ่งมาคือพ่อสาวแววเฮ็ดบ่ได้หั้นแหละเนาะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งลูกๆก็เมือเรือนเมือนอนบ้านเนาะก็ทางระยะทางมานาก็ไกล ย่างเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดเนาะ จั่งใดสาวแววก็อีตนพ่ออีตนแม่ แต่เราก็ ซอยซอยบ่ได้คือเราก็ซอยได้ที่เราเฮ็ดนำกันเนาะพี่น้อง อีตนพ่อก็คือเฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อย สู้ซนอยากให้แล้วนาเนาะ เพิ่นก็ขึ้นค่ำกว่าลูกลูกๆเนาะเพราะว่าทั้งลูกๆนี่สิได้เมื่อบ้านอีกก็เลยขึ้นตะเวน กว่าเพิ่นแต่พ่อกับแม่ขึ้นค่ำขึ้นมืดแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยลงมาก็แต่ดึกๆเนาะแต่ฟ้ายังบ่ทันสว่างยังบ่ทันได้แจ้ง มื้อนั้นเพิ่นก็ไถนา เพิ่นไปย่อไถบ่หรือจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ยไปบาดตีนเพิ่นเนาะ แต่สาวเวียก็เห็นพ่อแล้วก็ สงสารนะพี่น้อง สงสารเพิ่นแต่เฮ็ดจั่งใด มันเป็นไปแล้วเนาะเพิ่นก็ เฮ็ดบ่ได้นำลูกเพิ่นก็อีตนลูกอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้เพิ่นลงมาซอยลูก ลงมามาซอยลูกๆดำไร่ดำนาเพิ่นแฮงตื่มแฮงซ้ำพี่น้องเอ้ยบาดแผลเพิ่นนะ สงสัยถูกปุ๋ยเนาะพี่น้องถูกสารเคมีเข้าไปขี้ตมขี้พงแน่เนาะ ก็เลยไข้ใหญ่พี่น้องเอ้ยย่างบ่ได้บัดนี้นะแฮงก็แต่กว่ามื้อวานนี้อีก โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวเจ็บแนวเป็นเนาะพี่น้อง นี่ก็ว่ามื้ออื่นว่าสิซื้อน้ำเกลือมาให้เพิ่นล้างบาดเพิ่นพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนั่นมื้อซืนนั่นคือว่าบ่ได้เป็นแฮงปานนี้เนาะตอนเพิ่นยังบ่ถึงขี้ตมขี้พงพี่น้อง บัดเมื่อวานนี้เพิ่นลงมาถึงขี้ตมแล้วเพิ่นเป็นแฮงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ทางพ่อนี่ เพิ่นก็สู้ๆเพิ่นก็อดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บืนไปดึงข้าวนึ่งน้ำให้อยู่ให้กินให้ลูกถ้าลูกเวลาลูกขึ้นไปกินข้าวเนาะ ขึ้นกินข้าวยามเช้ายามเที่ยงยามแลงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ แล้วก็สิมาดกก้าก่อนพี่น้องบัดนี้ ทางก้าเฮาก็ยาบเนี่ยพี่น้องเอ้ยก้าสิดำนาก็บ่ค่อยมีเนาะเพราะว่าเฮา ดกแล้วก็ดำให้พ่อให้แล้วก็ดกดำพ่อให้ไปสินะก้าเฮามันยากเด้ ในมื้อละไร่สองไร่พี่น้องสัตว์สาวแววก็สิไป หมดอันนั้นเบิ่งจักก่อนเนาะนี่พี่น้องก้าเฮาสิไว้ดำนาก็จักสิพอให้หรือบ่เนาะพี่น้อง ยังบ่ฮอดห้าสิบมัดซ้ำไปจักเนาะเพราะว่าไร่ที่น้องเพิ่นไถสิดำน่ะก็ มีอยู่ประมาณแปดสิบมัดแปดสิบกว่ามัดพี่น้องเอ้ย บัดทางตะกร้าถ้าตามุงเฮาผัดดกยากแน่ถ้าว่าดกสบายเลยก็คือสิบ่ยากปานใดดอกพี่น้องเอ้ย มันติดอยู่ที่ว่าเฮาดกยากเนาะกล้ามันโปดพี่น้องเอ้ยดกก็ลำบากเนาะ ซั่นสาวเวียก็สิลงดกกล้าก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ต้องขอบคุญขอบคุณที่ว่า พ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจเนาะ ดีใจหลายที่พ่อแม่พี่น้องอ่าให้กำลังใจมาโดยตลอดพี่น้องเอ้ย สาวเวียก็สู้ไปจั่งใดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะเฮาชาวไร่ชาวนาพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นอาชีพหลักเฮาเนาะ เมื่อยส่ำใดก็ต้องสู้ก็เฮ็ดนานี่บ่แม่นว่าเฮ็ดอ่าไปขายเนาะพี่น้องเฮ็ดพอได้อยู่ได้กินไปพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เฮ็ด สิให้อ่าสิให้เฮ็ดแนวใดเนาะเฮาเป็นอาชีพเฮาเฮ็ดนาเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินพี่น้อง ว่าไปขายเอาเงินนี่ก็บ่มีเนาะพี่น้องมีแต่ว่าเราบ่มีเงินใช้อีหลีหลอจั่งได้ย่อย ข้าวขายเพราะว่าเราย้านบ่มีข้าวกินเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเบิดข้าวเดี๋ยวสิบ่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ยซั้นก็สิลงดกกะก่อนพี่น้อง
เพราะว่า
กะเราก็หยาบหยาบพี่น้องเอ้ย ดกยากเนาะกะก็ได้ โปวดพี่น้อง นุ่งสิ้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราบ่มีส่งดำนาเนาะเราบ่ได้เอามาจากเรือนพี่น้อง กะก็ดกยากพี่น้องเอ้ย ปวดขี้ดินขึ้นมา เพื่อสิดกพอให้จนปวดเบิดแขนพี่น้องเอ้ย นอนกลางคืนนะปวดแขนจุยจุ้ยพี่น้อง ใครเคยเห็นหน้าอาจสิรู้เนาะ หากเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยหากแหนดเนาะแบบนี้ ขึ้นเป็นปุยจังซี่พี่น้องมันเลยเตะยากมานี่ เตะกะเทื่อสิแหลกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเรื่องง่าย ดกกาเพื่อสิพอมัด ยังเป็นหากเป็นนะ ยังเป็นหากปุยปุยขึ้นมาอยู่พี่น้องเอ้ยหากหลายเนาะเป็นงูนอยู่ ภายในมื้อนี้แดดบ่ออกไวพี่น้อง มื้อแต่ก่อนนี่แดดออกไวไว ซำนี้นะเหือไหลไข่ย่อยเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเนาะก็สิเป็นไข้มาเลยก็เพราะว่ามันแดดแห้งพี่น้องแดดจนเจ็บหัวเนาะ แดดแล้วนะไปอ่าไป ไปอาอาบน้ำนะพี่น้อง ไปอาบน้ำพาค่ำมาผันแห้งเป็นไข้พี่น้องเอ้ยตื่นมาลุกมาปวดกระตนกระโต ร้อนกระโตเบิดพี่น้อง แดดจนแบบว่า น้ำนี่จนร้อนพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำน้ำไหนานี่จนร้อนซ้ำอยู่เฮาต้มเอาพี่น้อง ซ้ำอยู่น้ำร้อนต้มเอาเนาะน้ำน้ำไหนานะ ความแดดนะ ความแดดแห้งของเพิ่นนะน้ำจนร้อนซ้ำอยู่ต้มเอาถ้าว่าไปตอกไข่ใส่เนี่ยก็คือสิสุกเลยพี่น้อง เพื่อสิได้มัดหนึ่งกำหนึ่ง เมกาพันจักมัดซะแม่รวมเบิดดกว่านี่ ผมมีเข็มจกเนาะจกเฮ็ดอ่ามัดก้าอยู่นี่ เราต้องจับเทื่อละน้อยเอาเนาะพี่น้องจับเทื่อละน้อยเตะเทื่อละน้อย คันจับหลายพัดเตะบ่ออก ยุบปัก เอาเสียมมาขุดอันน่ะเฮ็ดวังทอบก้าเนาะพี่น้อง มือดำเบิดพี่น้อง เขาจะมาทอบก้าสบายแบบนี้ แม่ต่อมันกล้าได้ไหม เดี๋ยวต่อมันกล้าก่อน ดินบ่อยากแน่นพี่น้องเอ้ยเวลาทอบก็บ่อยากอันนี้ปานใดเนาะ อยากยากแน่ หาก็ได้มาหนึ่งพี่น้อง เอากระดกต่ออีก จับหลายผัดยากพี่น้องเอ้ยมันติดกัน อืม เพื่อสิเตะแตกพี่น้อง แต่ละมือนี่เปียกเบิดกันตึงกระตูพี่น้องเอ้ยตกกะ กะไปกะเตะยากเนาะ ดกจนปวดแขนพี่น้องเอ้ยว่านี่สาวแววรับหน้าที่ดกก้าว่านี่ บ่ได้ดำเนาะ ไปดำแต่ตอนแลง ฮ้อนเอาเด้ <laughs> ให้หน้าใหญ่บ่จักความฮอดความไถพี่น้อง น้องชายว่าไถเป็นได้เพิ่นว่าบ่จักความไถเพิ่นว่า ให้หน้าใหญ่พี่น้องเอ้ย อึ๊บ สาวเวียก็อยากดำนาให้แล้วไวๆพี่น้องเอ้ยอยากให้พ่อแม่ อยู่แบบสบายกายใจแน่เนาะพี่น้องจักหน่อย เพราะว่าเฮาดำนาแล้วยังว่าสว่างใจพี่น้องเอ้ย สาวเวียก็อยากดำนาให้แล้วไว้ง่ายไวๆเพื่ออยากให้พ่อกับแม่พักผ่อนเพิ่นก็เฮ็ดเมื่อยมาหลายพี่น้องนับตั้งแต่ ถ้าสิเว้าเรื่องพ่อนี่มันยาวพี่น้องเอ้ย ถ้าสิเว้าเรื่องพ่อแล้วเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวสาวเวียสิ เล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องชีวิต ครอบครัวแล้วก็ชีวิตสาวแวว ที่ไปผจญภัยอยู่ฝั่งไทยพร้อมเนาะพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเว้ามาแล้วก็คือแบบน้ำตาอยากไหลโลดเนาะ เว้าเรื่องชีวิตที่ว่าเออผ่านมาได้เฉยเนาะผ่านมาได้จั่งใดคิดมาเบิ่งความหลังแล้วกับปัจจุบันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้ หลายคนอยากรู้อยากฟังชีวิตสาวแวว ไปผจญภัยอยู่ ไปสู่งานสู่ชีวิตอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง หาเงิน อยู่ฝั่งไทย เดี๋ยวแล้วให้แล้วหน้าหรือเฮาว่างเฮาสิได้อัดคลิป ลงไปเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้อง พ่อกับแม่เพิ่นก็เฮ็ดนา ก็เมื่อยอ่า เอาง่ายๆคือ เฮ็ดสวนมันเนาะพี่น้อง เอาใกล้ๆจะจ้อนี่ก็คือเฮ็ดสวนมันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสวนมันปลูกมันแล้วก็มา เฮ็ดนาต่อพี่น้องเอ้ย มันก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ อ่าเรื่องอ่ามันก็ได้ ยังบ่ทันได้เสียหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าขึ้นเต็มเบิดแล้วมันก็ จนบ่ซัดบ่ใหญ่ ก็โอเคเนาะพี่น้องสาวแววก็สิได้ปิดกล้องก่อนเด้อเนาะพี่น้องสิได้โลกาต่อพี่น้องก็ได้หลายนาทีแล้วเนาะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นน่ะ มาคลิปนี้หรือว่า จังใดก็ต้องฝากไว้กดไลค์กดแชร์ออกไปให้เด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแววเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เด้อเนาะพี่น้องจังใดสาวแววคลิปนี้ก็สิ ท้ายคลิปนี้ก็สิมีแต่คำอวยพรให้พี่น้องเด้อเนาะขอให้เพื่อนพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ย ไปทางใดมาทางใดขอให้รอดปลอดภัยเด้อเนาะแล้วก็ จังใดก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมรับฟังคลิปให้แต่ต้นจนจบจนมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เนาะต้องขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยสนับสนุนให้กำลังใจก็คือสิบ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจังใดก็เนาะ สาวแววก็ดีใจหลายพี่น้อง จังใดก็ขอกราบคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปเด้อเนาะบ๊ายบาย